สวัสดีครับ สุระบอลผงชูรสมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไปรับงานถ่ายภาพมุมสูงมานะครับ ก็ทีมงานรถดีเอนเตอร์เทนเมนต์ก็มีกันอยู่2คน เดี๋ยวไปดูการทำงานวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำงานเก็บภาพมุมสูงเนาะเราก็จะใช้โดรนที่เรามีคือ DJI mini 2 เดี๋ยวไปดูกันว่า mini 2 เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เจอกัน วันนี้มาถึงงานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานในวันนี้ก็คือ DJI mini 2 นะครับหลายคนเห็นเราบินโดรนกันก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่ DJI mini 2 ตัวนี้เป็นชุดอะไรนะ combo ใช่ไหม combo ก็จะมีแบต3ก้อน มีรีโมท มีโดรน แล้วก็มีใบพัดแถม ในกระเป๋าในเซตนี้เลยนะครับ มีกระเป๋าด้วย แล้วมีแบต3ก้อน นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ นี่ก้านนี่มันจะมีที่เก็บอยู่ข้างล่างใต้รีโมทนะครับ เอามาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งดู ไม่ต้อง เราต้องมีสายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับรุ่นนี้ เชื่อมได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android มีสายมาต่างหาก เดี๋ยวจะพาไปดูสายมันจะมีสายเชื่อมกับโทรศัพท์เนาะ นี่จะเป็นหัวแบบนี้ อันนี้เป็น iOS ล็อกปีก เราจะบินเก็บคอนเทนต์ให้ดูก่อนวันนี้ เป็นคอนเทนต์แยกต่างหากนะครับ มันจะมีมาเก็บงานมุมสูงของรถแห่นะครับน่าเป็นหอยคันบอกนี่เกือบเสียหรือยังวะ
พินหาเซา
ที่หน้าเสาโอมอยู่เกือบเสียเลยหอยคันก่อน
เกือบเสียตัว
<laughs> เขานี่ทายวงดนตรีแล้วนะผมหูจักว่าวงใดเป็นวงใดได้
เกือบหาย
เรียบร้อย ใส่แบตหรือยังพ่อหนุ่ม การเปิดนี่ต้องกดก่อน1ครั้งนะครับ กดก่อน1ครั้งแล้วก็กดแช่ให้มันเปิดเครื่องก็เหมือนกันนะครับครับแล้วก็เข้าไปที่ DJI Fly นะครับ ต้องโหลดไว้ในเครื่องเนาะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกันนะครับ โอ้ผมมีเน็ตบ่ได้ลืมเปิดเน็ต <laughs> ขออภัยขออภัย นี่เราเลือกไปนะฮะ DJI mini 2 นี่ปัก ปึกเขาให้ ปึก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 เอา
เป็นไงวะ
นี่มาแล้วนะครับเมื่อกี้เสียบสายผิดก็คือสายฝั่งนี้นะครับสายข้างหลังเนี่ย ต้องเลือกรูนึงเป็นรูเก็บเฉยๆนะอีกรูนึงเป็นรู สัญญาณเข้า เอาจากโทรศัพท์ เอา ก็จะมีการตั้งค่านะครับถ้าถ่ายกลางคืนนะครับอันนี้ ถ้าเห็นไฟกระพริบนะครับ ตัว frame rate ถ้าเป็น60 frame rate ก็จะละเอียดหน่อยเอาไว้มาดึง slow นะครับแต่ว่า ภาพมันจะกระพริบถ้าเจอหลอดไฟนะครับมันเป็นความถี่ของการกระพริบของหลอดไฟก็จะตั้งไว้ที่50 frame rate แต่ตอนนี้เราจะบินเก็บแสงเย็นก่อนก็จะใช้60 frame rate นะครับ ประมาณนี้แหละแล้วก็ภาพนิ่ง ต้องตั้งค่าภาพนิ่งตั้งไงเนี่ย เอากดผิด ภาพนิ่ง ปึ๊บ นี่เราจะมาตั้งค่าไฟล์นะครับรูปแบบ JPEG แต่วันนี้เราจะใช้ JPEG กับ RAW นะครับเพราะว่า เขาจะเน้นภาพนิ่งมุมสูงเราจะต้องเอาไฟล์ไปแต่งต่อก็ใช้ JPEG บวก RAW นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ค่า ชดเชยแสงเดี๋ยวตั้งไว้ที่0ก่อนนะไม่0อยู่ไหนนะตั้งไว้ที่กลางๆก่อนนะ นี่ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับสำหรับภาพนิ่ง โอเคเดี๋ยวเราลองไปลองบินกันนะครับ งานวิดีโอนี่สูงสุดได้ถึง 4K ไหมตัวนี้ 4K แต่เราบินแค่ 1080p หรือ Full HD ก่อนนะครับ ไปแล้ว 60 frame rate นะครับ ประมาณนั้นแหละ
หือ
ตั้งไอ้นี่ให้อยู่ตรงกลางเลยบ่
อันนี้
ตรงไหนมันกลางวะ ของสปริงเกอร์ถอยออกมาหน่อยถอยโดนไหม ถอยหลังมา ถอยอีกได้ปะ
ก็อยากให้มันอยู่กลาง
เราใช้ quick mode ไหม quick shot กันนะ <laughs> quick shot
อ๋อต้อง
พูดไปไหนอยู่นิ้วโป้นะ
เดี๋ยว ดู นี่ก็อยากเอากลางบนนี้
สวย Circle ยาว นานละ Start
หมดไปแล้วหนึ่งก้อน